ไก่ต้มน้ำปลา ไก่ต้มโข่ง ต้มตรงโข่งอะไรนะ โอ้ อยากเข้าสองขึ้นละ มา เข้ากัน อุ่นๆ เลย สามกำนะ สามกำไก่หนัง เนาะ บุกบ้าแล้วมั้ง ผ้าเนี่ย เป็นนั้นขมิ้นเนาะ เครื่อง เราลองทำพริกดูเนาะ ง่ายแบบบ้าน เอาเลย ไข่เจียว ไข่แกง โอ้ กินข้าวรสต่ำเนาะ เหมาะ เครื่องขงหม้อ เนาะโอ้โหสุดยอดต้องเอามาเลยเนี่ย มันคุ้มอ่ะ จำ ตัวหนึ่ง เออหม้อลำ โอเคใช่ไหม อืม อืม โอ้โห ตัวนี้พัดไปให้ลูกสาวผูก เดี๋ยวพัดได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวพัดนิ่มได้พัดซีอิ๊วพัดอะไรนิ่มได้หอม มีผัดพริกลม ผัดผักลม รอบนี้ ถูกอุ่นสาวกินน้ำนะเจียงไม่ได้นี่ เจียสมุนไพรไปนี่ นี่มันไหลล้มเลย สายเลย อืม อืมอืม เฮายามกิ๋นเนาะ ลองถามกิ๋น แล้วก็